การประกาศเลิกทาสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 คือการเปิดโอกาสให้คนไทยมีอิสรภาพเท่าเทียมกันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปและการวางรากฐานประเทศไทยเป็นการพลิกแผ่นดินให้ประเทศมีความทันสมัยทัดเทียมนานาอารยประเทศอีกทั้งเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ทรงปฏิรูปการปกครองโดยการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางรวบรวมหัวเมืองชายแดนขึ้นเป็นมณฑลแบ่งเขตการปกครองส่วนภูมิภาคปรับปรุงการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสุขาภิบาลเพื่อให้รัฐสามารถจัดสรรและควบคุมทรัพยากรเพื่อนำมาใช้ในการสร้างประเทศทรงเริ่มต้นด้วยการจัดตั้งสภาที่ปรึกษาบริหารราชการแผ่นดิน ทรงปฏิรูปการศึกษาเพื่อผลิตบุคลากรที่พร้อมจะปฏิบัติงานตามมาตรฐานของระบบการบริหารราชการแผ่นดินที่ตราขึ้นใหม่ทรงก่อตั้งโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบอันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบุคลากรเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ทรงปฏิรูปการทหารเพื่อสถาปนาความเป็นเอกภาพและการป้องกันราชอาณาจักรนับเป็นพันธกิจสำคัญจึงทรงปฏิรูปการทหารให้ทันสมัยเพื่อเป็นหลักประกันในการคงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยของประเทศโดยทรงเริ่มจากการจัดตั้งกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ทรงปฏิรูปการคมนาคมด้วยเหตุผล2ประการที่สำคัญยิ่งคือการกระจายความเจริญจากส่วนกลางสู่ภูมิภาคและการป้องกันประเทศทรงวางเครือข่ายเส้นทางคมนาคมที่ทันสมัยด้วยการสร้างเส้นทางรถไฟสายสำคัญไปยังมณฑลเป้าหมายจัดการเดินรถรางขึ้นในพระนครตลอดจนสร้างถนนและขุดคลองเป็นจำนวนมาก ระบบการศาลและกระบวนการยุติธรรมไทยแต่เดิมยังเป็นแบบจารีตซึ่งในทัศนะของชาติตะวันตกเป็นแนวทางที่ขาดความเป็นอารยะจึงทรงปฏิรูปด้านกฎหมายการศาลและกระบวนการยุติธรรมให้ได้มาตรฐานสากลโดยทรงเริ่มการสถาปนากระทรวงยุติธรรมขึ้น การปฏิรูปสาธารณสุขเป็นความจำเป็นระดับต้นเพราะเป็นหลักประกันด้านสุขภาพของราษฎรอันเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศด้านอื่นๆทรงตราพระราชบัญญัติธรรมเนียมคลองพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรศ. 116 และโปรดเกล้าให้สร้างโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกคือโรงพยาบาลวังหลังหรือโรงพยาบาลศิริราชในปัจจุบัน พลังงานไฟฟ้าถือเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการวางรากฐานการพัฒนาบ้านเมือง ทรงเล็งเห็นถึงประโยชน์มหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งต่อประชาชนและการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ จึงทรงสั่งซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาทดลองใช้ เมื่อได้ผลดีจึงทรงตั้งโรงไฟฟ้าวัดเลียบ ผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าแก่ประชาชนเป็นครั้งแรก ทรงปฏิรูปด้านการประปา โดยการจัดการน้ำที่นำมาใช้ให้เหมาะสมอย่างถูกสุขลักษณะแทนการใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองเพื่อลดภาวะเสี่ยงจากการเกิดโรคที่อาจกระทบต่อการพัฒนาประเทศทรงตั้งกรมสุขาภิบาลเพื่อดำเนินการหาน้ำสะอาดแจกจ่ายให้กับประชาชน การพัฒนาการสื่อสารถือเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นอย่างมากในการพัฒนาประเทศ เพราะการสื่อสารที่ล่าช้าระหว่างพระนครกับหัวเมืองอาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญ ทรงโปรดให้ตั้งกรมไปรษณีย์และกรมโทรเลข โดยนำวิทยาการที่ทันสมัยเข้ามาใช้ให้การสื่อสารรวดเร็วขึ้น เมื่อการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศเจริญขึ้น ทำให้ต่างชาติเห็นช่องทางตักตวงผลประโยชน์จากการที่สยามยังขาดธนาคารพาณิชย์ จึงทรงพัฒนางานด้านการธนาคาร โดยปรับปรุงมาตราหน่วยเงินของไทยให้เป็นแบบสากลระบบเดียว ทรงตั้งธนาคารสยามกัมมาจลเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ของประเทศณขณะนั้น และทรงประกาศตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อวางหลักเกณฑ์ระบบจัดเก็บภาษีอากร จากวันนั้นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพลิกแผ่นดินปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆเพื่อพัฒนาให้สยามเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศจนถึงวันนี้สิ่งที่พระองค์วางรากฐานไว้ก็ยังมั่นคงแข็งแรงเป็นเสาหลักในการพัฒนาประเทศและความเป็นอยู่ที่ดีแก่ประชาชนชาวไทยทุกคน